ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ พี่หน่อยยืนอยู่เนี่ยไม่มีลูกค้ายืนอยู่แต่เป็นน้องเซลล์ของพี่หน่อยนั่นเอง เดี๋ยวเราต้องบอกว่าวันนี้เราจะมีการส่งมอบรถนะคะ ไปที่จังหวัดไหนเอ่ยน้องวิว
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีใช่ไหมคะ เคสเนี้ยค่ะเป็นเคสของน้องวิวเองที่ทำเคสพอดีว่าพี่หน่อยไม่ได้ไปส่งมอบด้วยตัวเอง ก็เลยจะมาสัมภาษณ์เซลล์ว่าเคสเนี้ยลูกค้าทำอาชีพอะไร เห็นบอกว่ามีภาระเยอะด้วยเงินเดือนน้อยด้วย และมาออกกระบะวีโก้แชมป์ตอนเดียวเนี่ยสามารถทำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวพี่หน่อยจะสัมภาษณ์เซลล์ที่ทำเคสให้กับทางลูกค้าที่อยู่ชลบุรีนะคะ เคสนี้ลูกค้าน้องวิวเนี่ยเจอจากที่ไหนเอ่ย
เจอจากเพจค่ะเพจน้องวิวเอง
เจอจากเพจใช่ไหมคะเจอจากเพจของน้องวิวเอง ลูกค้ามาปรึกษาเนี่ยเห็นบอกว่ามีภาระ
มีภาระด้วยผ่อน
ผ่อนอะไรอยู่
ผ่อนรถหนึ่งคันค่ะ
ผ่อนรถอยู่หนึ่งคัน
ใช
เค่สนี้ลูกค้ามีภาระด้วยนะคะ ผ่อนรถอยู่แล้วหนึ่งคัน และเห็นบอกว่าผ่อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
มีล่าช้านิดหน่อยถูกไหมคะก็ต้องแจ้งกันตรงๆว่าประวัติไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
นิดหน่อย
มีล่าช้าอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น่าเกลียด แล้วก็ลูกค้าเนี่ยรายได้ต่อเดือนตกประมาณเท่าไหร่น้องบิว
ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นค่ะ
รายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น
ใช่
มีผ่อนรถอยู่หนึ่งคัน
ใช
แล้วก็อยากจะออกกระบะตอนเดียวไปใช้งานอีกหนึ่งคันถูกไหมคะ
่ ใช่ค่ะ
ตอนที่เขามาเนี่ยลูกค้ามีความตั้งใจว่าจะซื้อกระบะตอนเดียวตั้งแต่แรกเลยถูกไหมเพราะว่าไปวิ่งงาน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เคสนี้ลูกค้ามีภาระนะคะ ต้องบอกว่าเงินเดือนเนี่ยรายได้รับรวมนะคะ สุทธิอยู่ประมาณ สองหมื่น หักค่างวดรถคันแรกประมาณ แปดพัน กว่าบาท เหลือประมาณ หมื่นสองพัน แต่กระบะตอนเดียวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่
ผ่อนอยู่หกพันค่ะหกพันกว่าบาท
หกพันกว่าบาทใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของส่วนที่เหลือนั่นเอง
ใช่ค่ะ
และเคสนี้ของน้องวิวเนี่ยมีคนค้ำไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคนค้ำประกันด้วยพนักงานทำงานแบบไหนคะ
ใช่ค่ะ
รับเงินสดหรือโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีค่ะ
โอนเข้าบัญชี
ใช่
มีประกันสังคมไหม
มีค่ะ
รับเงิน อ่า รับเงินโอนเข้าบัญชี มีประกันสังคมชัดเจน มีภาระผ่อนรถกระบะเหมือนกันมั้ง มีรถกระบะอยู่แล้วหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะออกกระบะตอนเดียวไปใช้งานนะคะ ที่ชลบุรี ต้องบอกว่าเคสเนี้ยลูกค้าเดินทางมาไหมหนู
ไม่เดินทางมาค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้เดินทางมา เราทำยังไงเอ่ย
ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยค่ะ
ส่งไฟแนนซ์ขึ้นไปเซ็นถึงที่เลยถูกไหมคะเคสนี้น้องวิวส่งไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่เพียงแค่ให้ลูกค้าค่ะ
ใช่
เตรียมเอกสารไว้รอ ต้องบอกว่าลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปนี้นะคะ แล้วคุณเป็นลูกค้าต่างจังหวัด จะชลบุรีอ่าระยองหรือต่างจังหวัดที่ไหนก็แล้วแต่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ แต่เชื่อมั่นเชื่อใจในตัวพี่หน่อยอยู่แล้ว ในตัวเต็นท์ในตัวพรทิพย์ออโต้คาร์อยู่แล้วเนี่ย อยากจะซื้อรถง่ายๆสักหนึ่งคันเนี่ย คุณไม่ต้องเดินทางมา คุณเพียงแค่เตรียมเอกสารให้ครบ ทางเซลล์เรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็น
ใช่ค่ะ
ถึงที่เลย
ถึงที่เลย
รวดเร็วทันใจไหม
รวดเร็วทันใจมากค่ะ
อยากสมมติลูกค้าจองวันนี้พรุ่งนี้อยากเซ็นเลยได้ไหม
ได้ค่ะได้เลย
ทำได้ใช่ไหมคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ทางทางเราเองเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวมากๆค่ะ ไฟแนนซ์ของพี่หน่อยเองเนี่ยอยู่ทั่วทุกจังหวัดแม้กระทั่งสามชายแดนภาคใต้
มีค่ะ
ถ้าสามชายแดนภาคใต้อยากจะซื้อรถทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ออกได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ออกได้เหมือนกัน
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ แล้วก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเคสที่พี่หน่อยเนี่ยมายืนอัด เพราะว่า ลูกค้าไม่สะดวกเดินทางแต่เรามีบริการนะคะหนึ่งส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่สองเรื่องผ่านเรียบร้อยเรามีบริการส่งรถถึงลูกค้าหน้าบ้านนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาดูคลิปนี้นะคะแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยอยากจะออกรถใช้งานสักคันหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนลองโทรมาปรึกษาเซลล์พี่หน่อยดูก่อนไม่ว่าเคสคุณจะเป็นแบบไหนนะคะเรายินดีที่จะให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาลูกค้าท่านใดนะคะที่คุณมีประวัติติดแบ็คลิสต์ไม่ชัวร์เกินสิบปีหรือเปล่าติดแบ็คลิสต์กลัวออกไม่ได้คุณโทรมาปรึกษาพี่หน่อยก่อนโทรมาปรึกษาเซลล์ก่อนต้องบอกว่าน้องเซลล์ของพี่หน่อยทุกคนเนี่ยพี่หน่อยคัดมาอย่างดีแล้วก็มีความชำนาญในการตอบคำถามลูกค้าอย่างตรงไปตรงมานั่นเองเพราะพี่หน่อยจะย้ำทั้งเซลล์แล้วก็ลูกค้าเสมอว่าการทำงานต้องได้รับความชัดเจนการค้าขายต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาลูกค้าท่านใดที่คุณอยากได้ความจริงไม่ชอบการโกหกไม่อยากมาแล้วเสียเวลาอยากมาแล้วรอบเดียวจบเลยเนี่ยสามารถโทรมาหาพี่หน่อยก่อนได้โทรมาปรึกษากันก่อนได้ทุกเคสพี่หน่อยจะย้ำเสมอว่าถ้าทำได้เราบอกเลยว่าได้แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆเคสนี้น้องวิวจ๋าลูกค้ามีเงินดาวน์ไหมเอ่ย
ลูกค้ามี
ใช้เงินดาวน์
ใช้เงินดาวน์ค่ะใช่
ถูกไหมคะเคสนี้ลูกค้ามีเงินดาวน์ด้วยทุกเคสของพี่หน่อยบอกเลยค่ะว่าถ้าคุณอยากจะใช้ดาวต่ำดาวน้อยลองโทรมาปรึกษาดูก่อนเคสนี้ก็ดาวไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะเลย
ถูกไหมคะเคสนี้ลูกค้าก็มีเงินดาวไม่ได้เยอะอยากจะมีรถใช้งานสักหนึ่งคันโทรมาค่ะพี่หน่อยยินดีให้ข้อมูลยินดีให้คำปรึกษาต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่เรากำลังจะส่งมอบรถมุ่งตรงสู่ชลบุรีลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดยินดีให้บริการเต็มที่สามารถโทรหาพี่หน่อยโทรหาเซลล์พี่หน่อยยินดีค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวน้องวิวขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ